PhoenixWing Beyblade สายโจมตีตัวใหม่ที่เขาว่ากันว่าของมันต้องมี จะโหดสักแค่ไหนกันนะไปชมกันเถอะ ทะเดนและนี่ก็คือ เบเบลดรุ่นใหม่นะคะ ก็คือน้องฟีนิกซ์นะคะ เป็นรุ่นที่เขาฮิตกันมากนะคะ เพิ่งมีขายในงานแข่ง G สอง นะคะ ฮิตมาก นับว่าเป็นตัวที่โหดนะคะ เป็นสายโจมตีเลย ใครที่ถ้าในงานแข่งที่เห็นเมื่อสักครู่ก็คือจะมีทุกคนจะจะต้องมีน้องอย่างน้อยหนึ่งตัวนะคะ นี่ ตัว blade เป็นแบบนี้ ratchet แบบนี้ แล้วก็ bit เป็นแบบนี้นะคะ เรามา unbox ด้วยกันเลยดีกว่าค่ะ
ว่า
ต้องแกะด้านไหนคะเนี่ย แกะตรงตูดเหรอ
แกะฝั่งนี้แกะฝั่งนี้ ตัดแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียว
อ๋อ นี่ตัดตรงนี้นะคะ
แค่นั้นแหละ แล้วแกะออก
เสร็จแล้วก็แกะตรงนี้ นี่
อ่ะ
ในกล่องนะคะจะประกอบด้วยตัว blade นะคะ ตัวนี้ ratchet แล้วก็มี bit ตรงนี้ แล้วก็จะมีตัว shooter นะคะ ที่เป็นแบบสลิง
อืม
นี่ดูเขี้ยวของ blade น้องนะคะ จะมีความแบบว่าเป็นดูออกเลยใช่ไหมว่าเป็นแบบสายโจมตี เพราะว่าน้องมีเขี้ยวแบบนี้ นี่เหรอฟีนิกซ์สีแดง
ใช่
เป็นฟีนิกซ์สีแดงนะคะ แบบผิวแบบมีความแบบเลื่อมดูดีมาก เห็นไหม เห็นไหมกล้องไหมว่ามันเลื่อม
เห็น
นี่
เป็นวิ่ง
ค่ะ อืมตัดเลยอ่ะ
อือฮึตัดได้เลย
ส่วนตรง ratchet ของน้องนะคะ มีทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย หนึ่ง สอง
เก้า
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก็คือมีเก้า เขาเรียกว่าเก้า เก้า
เก้าจุดเก้าจุดกระทบ
เก้าจุดกระทบ มีเก้าจุดกระทบนี่หมายความว่าไงคะ
ก็เอาไว้สำหรับพวกโจมตี
ยิ่งจุดกระทบเยอะยิ่งดี
ให้โดน อือฮึสำหรับวิงนะสำหรับตัวเนี้ยดีสุด
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นบิดของน้องค่ะ ก็คือเนี่ยสายโจมตีเขาจะเป็นแบบปาดเรียบแบบเนี้ย แล้วก็ตรงนี้ที่มันเป็นอย่างเงี้ย
นี้
ก็คือยังไงนะคะ
เป็นเกียร์ให้เข้ากับ Extreme Line ให้ได้ง่ายขึ้น
อืม
ชื่อภาษาอังกฤษย่อๆก็เป็น จี เอฟ หรือว่า Gear Flat
อืม
อ่ะถ้าดูตามกล่องอ่ะมันจะเป็น
ตามกล่อง
เก้า ใช่ไหม เก้าหกสิบ จี เอฟ อ่ะ
พรามอ่านไม่ออก <laughs> เป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย
อ่ะ อืม
อ่ะแล้วไหนเรามาดูในนี้ซิเขามีเป็นคู่มือบอกอะไรไหม
อืม
ในที่เขาให้มาในกล่องเนี่ยเขาจะมีกระดาษมาให้ด้วย
มีแค่วิธีการ ประกอบ การใช้งาน อันนี้กติกาการเล่น
เกียร์บิด โอ้ อ่านไม่ออกเหมือนเดิม <laughs> ก็อันนี้เป็นอะไรเอ่ย ก็น่าจะเป็นวิธีเล่นเหมือนกัน วิธีประกอบวิธีเล่น นี่มีการบอกว่าอันนี้ เดี๋ยวแปะรูปให้ <laughs> บอกว่ายังไงอะให้ชูดสูงประมาณยี่สิบเซนติเมตร แล้วก็ให้วางที่พื้นนะคะ อย่าวางบนโต๊ะ น่าจะเหตุผลด้านความปลอดภัยนะคะ ก็คือมีวันก่อนมีพี่ๆมาคอมเมนต์ให้นะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้ลองไปดูกันได้นะคะ คลิปนี้ค่ะ ก็คือเรื่องที่พี่ๆเขาบอกว่าสาเหตุที่เขาต้องวางไว้ต่ำๆไม่ไว้สูงๆ เพราะว่าเวลาบางทีเวลาเราเล่นอย่างเงี้ยมันมันอาจจะกระเด็นขึ้นมามันอาจจะโดนหน้าหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็คือมันโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้เยอะนะคะ ก็เลยต้องวางไว้ต่ำๆนี่แล้วก็มีบอกว่าอย่าอย่าทำแบบนี้ <laughs>
อืม
เดี๋ยวจะแปะรูปไปให้นะคะโอเคแล้วเดี๋ยว
จะทำจะทำ จะทำแบบไหนนะ
ฮะ
จะทำแบบไหนนะ
เขาบอกว่าอย่าทำแบบนี้
อือฮึ
<laughs> ส่วนอีกอันนึงนะคะที่มาก็คือเป็นตัว shooter ที่มาภายในกล่องด้วย ปกติเนี่ยตูนจะใช้ตัว shooter แบบนี้ค่ะ แบบนี้ก็คือเป็นตัว
แยกมา
starter เขาจะเป็นแบบอย่างนี้ ดึงออกมาแล้วก็ เสียบกลับเข้าไป ก็คือแต่จริงๆบางทีมันก็แบบดึงอย่างเงี้ยได้ไม่ต้องกลัวสลิงขาดนะคะ แต่เดี๋ยวตูนยังไม่เคยลองตัวนี้ เดี๋ยวเราต้องมาลองกันก่อนว่าเป็นยังไง โอเค ทีนี้
ประกอบ
วิธีการประกอบนะคะ อันนี้เราเอาตัว base กับ ratchet มันจะเป็นแง่งแบบเป็นรูปอย่างนี้อยู่ใช่ไหม แล้วก็ ปึ๊บ แล้วก็ บิดมาทางเนี้ย บิดเข้าหาตัวเองอะค่ะ เสร็จแล้วก็เอานี้เสียบเข้าไปปึ๊บ อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้ว ก็คือก่อนทุกครั้งก่อนที่เราจะชูตเนี่ยให้พยายามแบบเช็คความแน่นของของตัว ratchet แล้วก็ตัวบิดของเราให้เรียบร้อย เพราะว่าการที่ว่าเวลาเราเอาลงไปแล้วมันจะแตกได้นะคะ แล้วก็สมมติถ้าใช้เป็นตัวนี้ ก็คือเอามาเสียบแบบนี้ ชึบ แล้วก็หมุนเข้าเข้าหาตัวเองอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดึงปล่อยลงไปอย่างนี้ได้เลย อ่ะ อันนี้อันนี้คือปล่อยผ่านตัว shooter ที่เป็น starter ทีนี้เรามาลองเสียบกับตัวนี้ดู ก็เหมือนกัน ถ้าเกิดเสียบไว้ทางนี้ แล้วก็หมุนเข้าหาตัวเองสักทีหนึ่ง three two one go อันนี้ก็ต้องไม่แน่ใจว่ามันทนขนาดไหนก็คือมันมันได้ประมาณนี้
สุดแรงเลย เราสุดแรง
ใช่ ก็มีความกลัวว่ามันจะขาดเหมือนกัน
ไม่ขาดไม่ขาด
ไม่ขาด
ดึงสุดแรงได้เลย
แต่วันนี้เห็นพี่ๆเขาแนะนำว่าเราสามารถเราสามารถที่จะปรับได้นะคะ คือเวลาเราปล่อยอย่างเงี้ยบางทีมันหมุนสองรอบครึ่งหรืออะไรสักอย่างอะค่ะ ก็คือถ้าอยากจะปรับให้มันหมุนจำนวนรอบมากกว่านี้ หรือว่าจำนวนรอบน้อยกว่านี้ก็สามารถปรับได้ก็คือต้องต้องแงะไอ้ตัวนี้ออกมา แล้วเราก็ปรับปรับรอบสลิงของเรานะคะ มาเรามาลองเอาน้องฟีนิกซ์สู้กับตัวอื่นกันดีกว่า
หนึ่ง
ค่ะลืมบอกอีกอย่างนะคะ ตรงเบเบดกล่องเบเบดของเราเนี่ยเขาจะมี คิว อาร์ code ตรงนี้นะคะ เอาไว้ใช้กับ Beyblade Battle Pass นะคะ เป็นแอปของ Beyblade แต่ว่าตอนนี้ในไทยอ่ะยังใช้ไม่ได้ ก็คือแต่ว่าแนะนำว่าให้ตัดเก็บไว้ก่อนนะคะ ถ้าใครที่แบบว่าไม่อยากเก็บกล่องไว้ก็ตัดตัดตัวเนี้ยเก็บไว้ใช้ค่ะ เผื่อว่าในอนาคต Battle Pass เข้าไทยนะคะอ่ะ three two one go
เนี่ยโหดจัง
ต้องปล่อยแถวๆนี้
อือฮึ
เห็นไหมในกล้องปล่อยแถวนี้นะ
อืม
แถวนี้ใกล้ๆหรือเกี่ยวกับที่ attach เบไปสลิงแล้ว
ต้องเปลี่ยน ต้องดึงแรงๆสลิงไอ้พวกนี้ต้องต้องดึงแรง
three two one go ไง
ๆยังไม่ไป
ไม่แต่ว่าก็มีโอกาสที่เขาจะออกนะ
กลับ เออ
แต่ถ้าปล่อยตรงเนี้ย <laughs> ไปนู่นเลย
อ่ะลองใหม่ลองใหม่อือฮึ
three two one go อ้าว อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้ไม่ได้เปล่า
โดนนับแต้มนะอันใหม่เนี่ยก็คือถ้าชูตแล้วลงหลุมออกข้างนับแต้มหมดเลย
อ๋อ
อืม
ต่อให้ไม่ชนก็หมุนหมุนกันไปอ่าชนได้ three two one go ไม่ใช่
ขี้กระจาย
กระจายได้ไงเนี่ย
ดูอะไร ยูนิคอร์น
นี่คอนกับยูนิอีกแล้ว
นี่จะตีให้ออกเลย อือฮึ
Three two one go
<laughs> แหม ดุเดือด
สำหรับใครที่ สนใจนะคะ อยากจะเล่นเบเบดนะคะ เดี๋ยวตูนจะแปะลิงก์ แหล่งสำหรับซื้อเบเบดไว้ให้นะคะ แล้วก็งานแข่งเนี่ยเขามีแทบทุกอาทิตย์เลยนะคะ ถ้าน้องๆหนูๆหรือว่าพี่ๆท่านไหนเนี่ยอยากจะสนใจอยากจะลองมาแข่งด้วยนะคะ มาเล่นกันสนุกๆก็สามารถมาเข้าร่วมกันได้นะคะ ทางเพจเนี่ยเขาจะแปะ เหมือนเขาจะบอกไว้ให้ว่าแต่ละวีคเนี่ยเขาแข่งที่ไหนนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมกันนะคะ